คำสั้นๆที่จะทำให้เราแน่ใจว่าเราเป็นอิสระจากการตกในหลุมพรางแห่งความดี หนึ่งคือความพอใจ สองคือการยอมรับ สามคือการมีความเคารพ พอใจหมายถึงจงพอใจในความดีที่ตัวเองกระทำ หากว่าเราเรียกได้ว่ากระทำความดีแล้วไม่นำมาซึ่งความพึงพอใจในตนเอง หรือที่พ่อเฒ่าใช้คำว่าไม่รู้สึกดี ให้ตรวจสอบ ทำความดีแล้วผลจะเป็นเช่นไร คนอื่นจะมองมันแบบไหน จะพูดถึงมันอย่างไร หรือคิดกับเราแบบไหน จงยอมรับ กรรมเป็นของเราผลจะเป็นไปตามเมล็ดพันธุ์ ดังนั้นตัวแปรอื่นๆที่ไม่อยู่ในมือเราให้ยอมรับ เขาเป็น เขามีสิทธิ์ที่จะคิด เขามีสิทธิ์ที่จะรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ หรือพูดถึงเราเช่นนั้นเช่นนี้ไม่เป็นไร ให้ยอมรับ เพราะนั้นไม่ได้อยู่ในมือเราทั้งหมดเนาะ
เรา
ยอมรับต่อทุกสิ่งที่ย้อนกลับมา
ยอมรับทุกสิ่ง
และสุดท้ายให้ความเคารพ
และสุดท้ายให้ความ
กับกันและกัน ทุกคนมีพื้นที่ของตัวเอง ทุกคนมีวิธีคิด มีความเชื่อและศรัทธา มันเป็นความดีของเขา ให้ความเคารพ เราเองก็ต้องเคารพกับตัวเราเอง หากว่าเรามีความเชื่อและศรัทธาในหนทางแห่งความดีของเราเป็นเช่นไร จงปฏิบัติและทำให้ถึงพร้อมในเส้นทางของตน พอใจ ยอมรับ และความเคารพที่มีต่อกัน ความดี จะไม่มีหลุมพรางให้เราตกหรอก พอใจ ยอมรับ และความเคารพที่มีต่อกัน ความดี จะไม่มีหลุมพรางให้เราตกหรอก